ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะวันนี้อยู่กับผมเองนะ Roblox BOY TV วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ จังหวะนี้ผมก็ได้เป็น นายกของประเทศไทยแล้ว ก่อนที่ผมจะเป็นนายกใครปกครองประเทศครับ ประยุทธ์จันทร์ เราจะไม่พูดถึงเขากันเลยนะครับ ถ้าไม่ เป็นการเสียเวลาก็เริ่มกันเลย แต่ไปก็ เริ่มต้นก็ หาอะไรสร้างก่อนเลย แล้วก็ต้องสร้างบ้านให้เขาอยู่ ประมาณ ตรงนี้แหละ ใช่แล้ว
ต่อไปก็สร้างอีกหนึ่งหลัง ผมบอกแล้วถ้าผมเป็นนายกประเทศไม่ล่มจมแน่นอนแต่แค่พังทลาย อันนี้คือโรงเรียนเปล่าใช่ป่าวะ สร้างติดกันเลย น่าจะโรงแรมหรือไม่ก็บ้าน
โอเค นะประชาชนชาวหน้าขาว อันนี้ ก็ขาวทั้งตัว แต่ใส่กางเกงแดง แต่หน้าครีม What the fuck สร้างอะไรได้ต่อ ก็สร้างต่อสิ เพราะว่าเราสร้าง ถนนกันเลยอันนี้ ต้องเป็นอันนี้ทางเท้า ทางเท้าเปล่าอ่ะ ก็น่าใช่แหละทางเท้า แต่ก็สร้างป้ายอยู่ตรงนี้ สร้างป้ายหยุด ชึบ เค เวลารถมาก็จะได้เห็นว่าต้องหยุดตรง
นี้ก็จะฆ่าคงไม่มีแล้วล่ะ พูดแล้วมันเศร้า ต่อไปก็ สร้างอะไรจังวะ
ต่อไปก็สร้างแสงสว่างในชีวิตหน่อย เดี๋ยวมัน ไฟแดงไฟเขียว ยังไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ก็ถนน ไว้ยัง ไว้คราวหน้า จะสร้างอย่างที่มันมีประโยชน์ดีกว่า ขี้เกียจตัดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาทำอะไรที่เหนียวไปไป ยังโอ้ ดูราคาและตังในกระเป๋า คุ้มเลย ต่อไปก็อันนี้ก็ร้านบริการ สวนสนุกเดี๋ยว ต่อไปก็สัญลักษณ์ประจำก็ไม่มี แต่ว่าสร้างอะไรที่มันดีๆหน่อยกว่า
ลงทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ โอเคได้แล้วแล้วก็ สร้างบ้านอีกสักหลัง โอเค
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เคลียร์กันเลย มันทำอย่างนี้ได้นุ่มว่ะ เสียเวลาทำอย่างนั้นตั้งนาน ไม่มีเงิน ไม่ได้จะทำเสร็จเนี่ย เลยอย่าไปมองอย่าไปจ้องคนมากไปจ้องคนอื่นแอนู่น กระจอกว่ะ ชืบ สุดเป็นหนึ่งสุดพิสุด ได้ 10 วิได้หนึ่งครั้ง ต่อไปก็ทำอะไรต่อดี ก็เอามาสร้างพวกนี้ดีกว่า เนี่ยของจะเป็นพวกเนี้ย สถานีตำรวจอย่างเงี้ยพวกเนี้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยก็8 นาทีแล้วมีอะไรทำบ้างเนี่ย เอ้ย ไปอีกหนึ่งเป็นธนาคาร แค่เปล่าวะ อะไรสักอย่างนั่นแหละ เอาละครับก็ กลับเอ้ย แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย